คุณจะซื้อรถมือสองคุณมั่นใจหรือยัง
ค่ะ
คุณจะซื้อรถมือสองคุณมีความรู้พอหรือยัง
ค่ะ
นะ รถดี รถสวย รถคุณภาพ ที่นี่ทีเดียวครับรถบ้านคาร์ทูแฮนด์เราพร้อมนำรถยนต์คุณภาพส่งถึงมือคุณ คุณเปิ้ล
ค่ะว่าไงคะ
ถ้าญาติผมต้องการซื้อรถมือสองแต่ดูรถไม่เป็นเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับไม่มีความรู้เกี่ยวกับรถยนต์เลยจะไปซื้อที่ไหนทำอย่างไรบ้างนะครับที่จะไม่โดนหลอกไม่โดนแหกตาไม่โดนย้อมแมว
พี่หน้าขาวง่ายๆเลยนะคะ เราต้องดูโชว์รูมอันดับแรกเลยนะคะ แล้วโชว์รูมนั้นต้องมีการตรวจสอบขององค์กร Guru Inspection พี่หน้าขาว
โอ้โห Full Inspection คืออะไรครับผมนะมันเจ๋งยังไงอะไรยังไงพาผมไปดูหน่อยพี่
ไปเลยจ้า Guru Inspection นะคะ คือองค์กรตรวจสอบสภาพโครงสร้าง body ตัวถังรถมากกว่า 300 กว่าจุดนะคะ
โอ้โห
เป็นองค์กรใหญ่เลยของประเทศญี่ปุ่นพี่หน้าขาว
โอ้โห จากประเทศญี่ปุ่น
ต้องพี่หน้าขาว
พาน้องไปดูหน่อยน้องมั่นใจเลยถ้าร้านไหนมี
ค่ะ
โลโก้นี้
ค่ะ
ซื้อได้เลยนะ
ซื้อได้เลยค่ะการันตี
ไปดูกันครับ พี่ดูอะไรบ้างครับผม
ก็ดูเกี่ยวกับเรื่องมีอุบัติเหตุชนหนักหรือเปล่า
อุบัติเหตุชนหนักหรือเปล่า
ใช่ครับ
ค่ะ
เขาดูกันอย่างนี้เลย
ใช่ครับก็จะดูพวกเม็ดสปอตเดิมจากโรงงานไหม
เอสปอร์ต
ใช่ครับประมาณนี้
สปอร์ตเดิมเม็ดสปอร์ตตัวนี้มีเม็ดอาร์คไหมนะครับแล้วซอกเซิร์กพี่ดูด้วยว่าทำสีมาไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็ใช่ครับเพราะว่าบางที ถ้าเจออู่ดีๆหรือว่าอู่ซ่อมห้างครับบางทีเขาก็จะสปอตหลอกมาก็มีเหมือนกัน
อ๋อกลัวว่าเขาทำเนียนแ
อืม
ใช่
สดงว่ารถทุกคันกระดูกงูประตูทุกบานพี่ต้องดึงออกทุกบานเลย
ต้องดูข้างใน ครับ ใช่ครับเพราะข้างในมันจะ
ค่ะ
โอ้โห
ได้ระดับหนึ่งแต่ว่าข้างในนะจะไม่สามารถหลอกกันได้
พี่ดูละเอียดขนาดนี้เลย
จริงๆแล้วมันก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยที่รวมๆไปครับ
ค่ะ
ก็จะมีด้านหน้า
ค่ะ
ช่วงห้องเครื่อง
ค่ะ
ด้านท้าย
ค่ะ
ด้านข้างซ้ายขวาพื้นรถด้านล่างเครื่องยนต์
ค่ะ
โอ้โห
ว่ามีน้ำมันเยิ้มไหมหรือว่ามีส่วนไหนที่มันเริ่มสึกหรอหรือมีที่แบบแสดงโชว์อยู่ครับบางทีอาจจะมีเครื่องฉ่ำเครื่องเยิ้มเกียร์มีน้ำเราต้องก้มลงไปดูให้หมด
อ๋อ
โอ้โหพี่
เลยครับ
โอ้ย
ไม่ดูเฉพาะ body ใช่ไหมครับผมนะ
เยี่ยมมาก
แล้วก็ภายในด้วยครับบางทีภายในโทรมภายในผ้าหลังคามีรอยแปรงที่ขนมาอาจจะ
ค่ะ โอ้ดูขนาดนั้นเลยพี่หน้าขาว
ใช่ครับบางทีแบบ รถโทรมมากแล้วก็เอาออกมาแบบบิ้วใหม่ ใช้แปรงถูอะไรเงี้ยครับ
โอ
ก็จะบ่งบอกถึงรถคันนั้นได้ว่าใหม่จริงหรือว่าใหม่จากการ
้
มีการเคลียร์ไมค์มาไหมโอ้โห
บิว ใช่ครับ
โอ
พี่เขาดูหมด้ทุกอย่างเลยนะ
เยี่ยมมากเลย
ครับใครที่มีโลโก้นี้ติดนะครับผมนะฮะก็คือมั่นใจได้เลยนะฮะว่าซื้อรถมือสองนะพี่นะ
นะคะ ค่ะ ค่ะพี่นะคะ
สภาพป้ายแดงสภาพนางฟ้าจริงๆไม่ต้องโดนแหกตาไม่โดนย้อมแมวเมื่อกี้ผมเห็นเขามุดไปใต้คัสซีด้วย
ค่ะ เออ
นะครับผมนะฮะ
ตอนแรกนึกว่าจะไปขูดหวยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้โห เฮ้ย
ดูทุกซอกทุกมุม <laughs> ค่ะดูทุกซอกทุกมุมเลย
นึกว่าหาหวย สุดยอดจริงๆนะฮะ
เออพี่นะ
อ่ะ
สำหรับที่คาร์ทูแฮนด์นะครับผมมาตรวจสภาพที่เนี่ยหลายครั้งแล้วนะครับแล้วก็ทุกครั้งเนี่ยรถตรวจง่ายครับต้องบอกว่าตรวจง่ายเพราะว่ารถสวยแล้วก็เราแทบไม่ค่อยเหนื่อยกับการตรวจรถที่นี่นะครับเพราะรถ
อืม
ส่วนใหญ่แล้วรถไมล์น้อยครับหลักหมื่นครับที่ผมตรวจมาไม่เคยเกินแสนกิโลนะครับแต่ละคันที่ทางร้านเขาจัดให้ผมตรวจนะครับไม่ว่าจะเป็นภายนอกก็ใหม่ต้องแจ้งว่าถ้ามาซื้อที่เนี่ยครับผมมองว่าคนที่มองรถมองหารถที่ปีไม่เยอะเนี่ย
ค่ะ
ผมว่าที่เนี่ยสบายใจได้นะครับแล้วก็ข้างในสะอาด
ค่ะ อืม
ซื้อไปใช้ได้เลยนะครับไม่ต้องแบบเอาไปทำอะไรต่ออันนี้การันตีนะครับ
ค่ะ
ก็เรื่องของใบที่ออกให้กับทาง dealer นะครับหรือว่าทางเต็นท์นะครับทุกที่เลยนะครับที่ไปตรวจผมไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เราเจอในใบการันตีได้
ค่ะ อืม
โอ้โห
เพราะว่าข้อมูลทุกอย่างมันจะเข้ามาในซอฟต์แวร์ที่ลิงก์ไปที่ญี่ปุ่น
โอ้
นะ
โอ้
โห
ครับแล้วก็เขาก็จะปริ้นออกมาเป็นภาษาที่เป็นรูปแบบของทางเขาเลย
โอ้โห
นะครับผมไม่สามารถที่จะแบบชิ้นนี้โดนแล้วติ๊กว่าไม่โดนไม่ได้เพราะว่ามันก็จะมีผลกลับมาทางเราด้วย
โอ้โหก็คือว่าทุกอย่างที่พี่แจ้งนะครับผมนะฮะในรายละเอียดรถแต่ละคันก็คือไม่มีเท็จ
นะครับ ใช่ครับ ตามนั้นครับตามนั้น
ตาม จริงเลย
มาแบบไหนต้องแบบนั้นเลยเ
ใช่ครับ
ใช่
อาแบบว่าถ้าย้อมแมวมายังไงไม่ผ่านสายตาพี่ผ่านบริษัทพี่แน่นอนเพราะว่าประเทศญี่ปุ่นบอกได้เลยนะพี่เปิ้ลนะ
ใช่ครับ
ใช่ใช่
อือฮึ
เรื่องของความยุติธรรมแล้วก็เรื่องของความจริงทุกอย่างของเขาจะตรงเป๊ะมากๆเป็นคนที่มีวินัยมากๆนะฮะ
รถยนต์ ถูกต้องถูกต้อง ระเบียบวินัยมากๆเลย
ระเบียบ 100% นะฮะโอ้โหสุดยอดเลยฮะถ้ามีตรงนี้
ค่ะ ซื้อได้ค่ะ
โอ้โหแล้วถ้าผมต้องการความสบายใจตอนนี้มาซื้อรถที่ไหนครับผม
ไว้ใจได้ ค่ะ รถบ้านคาร์ทูแฮนด์
ฝากไว้ด้วยนะครับผมไว้กลางใจด้วยแฟนเพจทุกท่านที่ดูรถไม่เป็นอยากได้รถดีรถสวย
ค่ะ รถคุณภาพต้องที่
รถบ้านคาทูแฮ
รถบ้านคาทูแฮนด์
นด์